สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนอยู่บ้านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนนะครับท่านผู้ชมครับ ผมมี ยอดมะม่วงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปทำเมนูนะครับ วันนี้เรามาเก็บยอดนะครับ เป็นใบมะม่วง เป็นใบอ่อนนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเก็บไปนะครับ เพื่อไปทำอาหารนะครับ ในสไตล์ของอาหารทางภาคเหนือนะครับท่านผู้ชมครับ โปรดติดตามชมนะครับว่า เก็บยอดมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ เป็นยอดของ มะม่วงนะครับ หรือใบอ่อนของมะม่วงนะครับนี่นะเราเด็ดไปเลยครับนี่นะ ยอดอ่อนนะครับ นี่นะเด็ดไปเลยครับ นี่นะ ใบอ่อนๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมไปเก็บมาเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเป็นยอดอ่อนของใบมะม่วงนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอามาล้างนะฮะเอามาล้างก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปซอยนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับ วันนี้ผมใช้ ปลาทูนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปต้มนะครับ ใส่พริกนะครับนี่ครับเป็นพริกแห้งกระเทียมหอมแดงนะครับ แล้วก็กะปินะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลานะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะโรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีข่าด้วยนะครับท่านผู้ชมผมใช้ข่าอ่อนนะครับ วันนี้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมตั้งน้ำนะฮะน้ำเดือดนะครับ ผมใส่ปลาทูลงไปเลยนะครับ ปลาทูลงไปต้มนะครับ นี่นะ ใส่ปลาทูลงไปต้มเลยแล้วเสร็จแล้วผมใส่ หอมแดงนะครับ กระเทียม ข่านะครับ นะครับต้มรวมกันเลยนะครับ เสร็จแล้วผมใส่พริกแห้งนะครับ ใส่พริกแห้งเสร็จแล้วใส่กะปิครับท่านผู้ชม นี่นะ เดี๋ยวเราเอาแต่เนื้อของปลาทูนะครับ มาตำมาโขลกนะครับ ให้เป็น น้ำพริกของ ซ่าผักนะครับ ส้ายอดมะม่วงนะครับ ใบมะม่วงนะครับท่านผู้ชมครับ พอเสร็จเรียบร้อยผมจะใส่ น้ำปลาร้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำปลาร้าเทใส่ลงไปเลยนะครับ ต้มรวมกันนะฮะนี่เป็นน้ำปลาร้านะฮะท่านผู้ชม นี่นะ เทใส่ไปเลยครับ จะได้หอมอร่อยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้สุกนะครับ เดี๋ยวเราออกมา ตำนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นี่นะฮะหั่นแบบนี้นะเป็นชิ้น ขนาดนี้นะฮะ นี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราทำน้ำพริกก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมหั่น ใบมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นใบอ่อนนะครับ รสชาติของใบอ่อนมะม่วงจะออกเปรี้ยวฝาดๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมตำ อ่า พริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ผมใส่ในน้ำที่เราต้มเมื่อกี้เลยนะครับ หอมมากนะครับท่านผู้ชม หอมกลิ่นปลาร้า กลิ่นปลาทูนะครับ ตอนนี้เราเอาผักใส่นะครับท่านผู้ชม เป็นใบอ่อนของมะม่วงนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเสร็จแล้วเราคนนะครับน้ำขลุกขลิกนะครับ เสร็จแล้วชิมรสชาติดูนะครับ อืม อร่อยครับ จะออกอมเปรี้ยวอมฝาดนิดหน่อยนะครับ พอเปรี้ยวจากใบอ่อนของมะม่วงนะครับ แล้วก็ มีฝาดนิดๆครับ หลังจากนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะหั่นต้นหอมผักชีโรยใส่เข้าไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ หั่นเรียบร้อยครับ ใส่เลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วจัดใส่จานนะครับ ท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยนะครับ ซ่าใบอ่อนมะม่วงนะครับ ลงจานได้เลยนะครับ เป็นสูตรของอาหารทางภาคเหนือนะครับท่านผู้ชม ครับ ทานกับข้าวเหนียวนะครับ อร่อยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เชฟต่างแดนด้วยนะครับ สวัสดีครับ